เก็บไป ห้อย แล้วดูรอดู
เฮ้ยอะไร
อุ้ย
เฮ้ยกุดสลาด
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับไต๋รัตเหมือนเดิมนะครับผมนี่ ไต๋รัตนะครับ ตอนนี้ก็ ไปเข้าหมายกันนะครับผมหมายตอนเช้าเป็นเวลา 10 โมงตอนนี้ก็เวลา 10 โมงนะครับผม 10 โมงไป
ดุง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 
อ๋อปลาไข่แดงเฮ้ยไข่แดงของผมเหรอ
ติดคู่ด้วยมัน ไม่อยู่ปะ
สายใครอ่ะอยู่สีสายใครอ่ะ
ไม่รู้พี่
ไหนลองดึงนี่ลองดึงนี่สายโค้ดปะเนี่ย
ลองดึงสิใส่โฟสหรือเปล่าเนี่ย
สายก็อยู่พี่น้องด้านด้วย
ตอนแรกกูเมื่อยมือมากเลยตาย
ว่าภาษาอังกฤษก็จะภาษาใหญ่
แต่จริงแล้วให้พี่นกใช้ กูได้
เฮ้ยมาว่ะพี่ตัวอะไรวะนะ สากเฮ้ยสาก
โอ้ยลงเลย
นี่เป็นไง
แจ๋ว มาครับมาตอนกินข้าวนะครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ห้าแถวไป
ไปฝากอะไรมา
จานหนูอ่ะ นี่ไงอันนี้เฮ้ยดูหัวเรือเฮ้ยหัวเรือจะตกน้ำ เฮ้ยแผ่นเป็นหัวเรือหน่อยโก้โอ้ยจะตกน้ำแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
แย่งกันดึงดิ
เฮ้ยหัวเรือก็มาครับโหจานัท
โอ้ยหัวเรือก็เข้าหมายครับกลางเรือเข้าหมายครับ
มา
ข้างเรือเข้าหมาย
อันไหนมาก่อนครับไหนมาก่อน
ไม่ใช่ว่าพังหลังรถเนี่ย
เอกวันอ่ะ
เออ
ผมกระตุกแล้วพี่
นั่นอย่าพึ่งนะ
งานที่เดิม
นั่นอยู่เฉยนั่นอยู่เฉยนั่นอยู่เฉย
ขับรถอะไรนะ
นั่นอยู่เฉย
ไม่ใช่คนละอันคนละอัน นี่เลย
พี่เบิร์ดเข้าใต้เรือยัง
ไอ้เบิร์ดมึงยิงลงพื้น
หาวใหญ่เลย
ต้นหยิบไม้ตีไหม
โอ้ยเขาใหญ่จริง
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยโซ่ไอ้เหี้ย
อุ้ยเป็นฝูงเลยอ่ะ
โซ่ใหญ่
เอายืนดูอะไรก็ได้ช้อนนี่
อุ้ยสามตัวครับ
ช้อนนี่ตรงหน้า
สวิงสวิง
สวิงสวิง
ไอ้เหี้ยปลาพวง
เฮ้ยแต่ตรงนี้เหลี่ยมดีว่ะเมื่อกี้มาเหลี่ยมดีว่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูดูแล้ว
โบได้ไว้ปลาพวง
โอ้ปลาพวงปลาพวง
กูดูแล้วถ้าเป็นทาบิกิไม่น่าเหลือ
เฮ้ย เฮ้ยพวงใหญ่อุ้ย
ไหนอยู่ก่อนไหนไม่ต้องไหน
มาแล้วมาแล้วลงรีบลงรีบลงรีบลงเย้ แจ๋วแจ๋ว
โอ้เดี๋ยวแดกข้าวกันอยู่ด้วย
ไอ้โบ๊ท
เอ้าแล้วไม่ช่วยด้วย โธ่
ลงจานข้าว
เหี้ยปลา
จะไปไหนอ่ะ
อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยได้อีกแล้วอุ้ยตัวใหญ่ ว้าวจานโบตัวที่สองแล้วนะครับผมตัวนี้ นี่ ไอ้ใหม่นี้สุดยอด
นี่แจ๋ว
อุ้ยอะไร หนักอ่ะ เฮ้ย
ใหญ่เออแต่เบา
สุดยอดเลย
แล้ว เฮ้ยอาโบใช่ปะ
ยังไม่หลุดเลยพี่ยังพันอยู่เลย
ต้องไปดึงมันต้อง
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่อุ้ยใหญ่ของโบอีกอะ
เฮ้ยเชี่ยใหญ่ว่ะ
เฮ้ย
ใหญ่ของโบ้อีกเพราะกูบอกแล้วลอกมันนิ่มตัวเนี้ยไม่รู้เรื่องหรอก เตล่านะเว้ยเตล่านะเว้ย
เฮ้ย
มันไม่ค่อยอยากเท่าไหร่มันแสบมือ
เอ้ย
เหี้ยหนักว่ะ หนักว่ะ
โอ้โห
ใหญ่ ใหญ่จัด
โอ้ย60 เมตร
โอ้ เก๋าอะครับลองดูนะครับ ยังไม่โผล่เลยครับ มาแล้วครับ เอ้ยเก๋าว่ะเก๋าก็มาแล้วโอ้ยเก๋าครับ
แท้ป่ะแท้ป่ะ
หนักอยู่นะตัวใหญ่อยู่นะ
กดคันหน่อยเดี๋ยวเข้าคัน กดหน่อยกดหน่อย เฮ้ยใหญ่เนี่ย
เฮ้ย เอาหลังเรือ
อุ้ยใหญ่
ไม่ใช่ดิไอ้โบ๊ทได้ปลาดิ เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
สวย
เฮ้ยไทยเบอร์
บันได บันไดบันได อยู่ แม่พี่อยู่
เฮ้ยเก๋า
ดึงขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะไม่มึงดึงขนาดนั้นเลย
ดึงมากำลังมั้ยเนี่ยพี่
เลย E5 อย่าไปกลัวมัน
ใหญ่เนี่ย
ขี้เหม็นเชื่อเหอะ ขี้เหม็นตัวใหญ่ ประธานโทษพูดแล้วขนลุก
ไอ้ข้างปลานี่น่ะมีปลามา
ไหน
โคตรสวยเลย ไม่มี เฮ้ยเรือเหมือนกันเลยมันกินตึกไปเลย
ปลาฝูงอ่ะ
ปลาฝูง เนี่ยมันกินตึกไปเลยนี่ไงว่าแล้วเหงาแง่เลย
ไม่มีมาเลย
เฮ้ยอะไร
สวยอ่ะ
เฮ้ยตัวแดงอะสายอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่บ้านดูดิ
เก๋าแดง กุสลาดน่าจะเป็นเก๋าอะเนาะ
เฮ้ยเก๋าเพิงว่ะ เหมือนเก๋าเพิงเลยอ่ะ
เก๋าไฟอ่ะ
ทำไมมันคล่อมอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ยสวย
แต่เอาเข้าไปไง
แต่ไอ้เหี้ยอย่างนั้นพันแก้ไม่ยากเท่าไหร่
สบายก็หมดเลยอ่ะ เอาเตียงนอนมาด้วยนะ
เฮ้ยสายมันแข่งอะไรกันมาน่ะ3-4 ลำน่ะ
โบเก็บสายดิ ไม่ใช่พันไปแป๊บนึงเนี่ย ปั่นไปหาตัวแล้ว เก็บไป ห้อย แล้วดูรอดู
เฮ้ย
อะไร
อุ้ย
เฮ้ยกุดสลาดไอ้บอสดึงเร็ว
กูบอกแล้วต้องโดนบ้างไง
นี่พี่ช้อน
ขานั้น โอ้เป็นไรอ่ะ มาเต็มท้องเลยพี่ผมไปปะ ทำไมกินแต่เขียวขาวไง รอ ให้มันเลือกกินด้วยหรอ
หอมใหญ่ สวยสวยสวย
โอ้ยมานี่
แล้วพี่เบิร์ดตีหมึกหอมใหญ่ครับ
คุณไปล่อยี่เลยมาวะ
อุ้ยกลางคืนนะมึงหอมกลางคืน แจ๋วอุ้ย
โอ้ยเพื่อนกูได้หาตัวเหลืองหน้ามึง
หอมนะหอมครับ
เละเลย
เฮ้ยมันจับนี่หว่าจับเกี่ยวมาแล้วนะ
ใครถือสวยเลยครับ
ริมน้ำก่อนเดี๋ยวแม่งพุ่ง
อุ้ยซีฟู้ดซีฟู้ด
ปล่อยป่ะหรือยังไง
แล้ว เอาโดนไม่ดี เอาฝ่ายไป โอ้ย งามงาม
สัตว์จมน้ำได้เหี้ย เฮ้ยเคยเหรอ ขอดีๆเรียกความเคย อันนี้เป็นการเก็บรักษาหมึก ให้สดอยู่ตลอดเวลา
พอแล้วนะพอแล้วเดี๋ยวไปโดนเขา มันมีเขาปล่อยไว้อยู่นะ
ยังไม่ถึงพื้นโบ
ถึงแล้วไหมเหรอ
ยังไหลอยู่เลยนะ
มันไหลนะมันไหลมันต้องไหลปล่อยมันไหลไม่ได้เดี๋ยวไปโดนเขา
เหรอ แล้วมึงก็ถนัดขวาไง
แม่มันแน่นมันแน่นมันต้านน้ำมันเป็นอย่างนี้แหละ ติดเลยเหรอ
ก็ไม่มีดิ
เขาไปหมายเขาจะเครื่องบินเหรอ
ติดเลยเหรอ
ไม่มี
แต่ว่าเครื่องบินปลาเข้าดิถ้าเขารู้มาอย่างเงี้ย
มึงตกอะไร
ขนาดตะกั่วนะยังจิ๊กมึงดูตัวแค่นั้นเอง
ไงมั่งมีสัญญาณ
ได้มาแล้วไอ้เก๋า
แม่งไวยิ่งกว่าปลา
สวย
รักเรียบร้อย
โบฟางลูซี่
โอ้ลงเรือมันอยู่ข้างในอันนึงที่ออกมาแค่
สำหรับวันนี้นี่นะครับผมกำลังเอาปลาขึ้นนะก็มาเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ